สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ เซลล์นุ Used car นะครับ วันนี้ก็จะมาแหวกอีกนิดนึงนะครับ ปกติจะเป็นตู้ทึบธรรมดา วันนี้จะมาเป็นตู้อ่าตู้ cargo หรือตู้ตู้เย็นนะครับ แต่ตู้แบบนี้เขาจะจะเรียกเป็นตู้เย็น หรือว่าตู้ cargo ถ้า cargo ธรรมดาจะไม่มีแอร์นะครับ ตัวนี้นี้จะได้เป็นตู้อ่า MPC นะครับ เป็นแอร์ของ MPC นะครับ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัวนี้จะเป็น ISUZU DMAX นะครับ หนึ่งจุดเก้า B นะครับ อ่า หนึ่งจุดเก้า B ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้จะเป็นรถตู้เย็นนะครับ เป็นตู้ของ MPC นะครับ เป็นเป็นแอร์ MPC เลยนะครับ ตัวนี้ อืม นะครับ ตัวนี้ก็ป้ายทะเบียนได้แล้วครับ ยังไม่ได้ใส่ เดี๋ยวเรารอล้างทำความสะอาดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใส่นะครับ ตัวนี้คือเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ยังไม่ล้างยังไม่ใส่ล้อแม็กใหม่ยังใหม่ยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ ตัวนี้คือให้ดูสภาพเข้ามานะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถือว่าราคาไม่แรงนะครับ ลูกค้าลูกค้าไปใส่ตู้ใส่แอร์เพิ่มนี่ก็หมดเป็นแสนนะครับ แสนกว่าอยู่แล้วนะครับ ยังไม่รวมราคาตัวรถนะครับ แค่ราคาตู้นะ อันนี้เขาแจ้งลูกค้าไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ รถเพิ่งเข้ามาสภาพสวยแน่นอนนะครับ ตัวนี้จะเป็นของเดิมๆโรงงาน ยังไม่มีดัดแปลงอะไรนะครับ กระจังหน้าแบบนี้เลยนะครับ ของมันเดิมๆโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ รถเพิ่งจะเข้ายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ เป็นรถตู้เย็นนะครับ ลูกค้าท่านใดที่หารถตู้เย็นนะครับ ไปวิ่งงานนะครับ ไปวิ่ง ซี พี ไปวิ่งงานของแช่เย็นนะครับ อ่ามาได้เลยนะครับ ร้านเรามีนะครับ นี่มาตรฐานนะครับ ดูการทำตู้นะครับนี่ครับ MPC Cool นะครับนะครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้า B นะครับ ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นตู้เย็นนะครับของ MPC นะครับ ตู้นี่ก็ติดลบได้นะครับ ใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับ ก่อนออกจากร้านเราเช็คใหม่อยู่แล้วนะครับ เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้ออ่า ถ้าเป็นตู้แอร์อย่างนี้แอร์เราก็ต้องเช็คระบบแอร์ความความเย็นว่าใช้งานปกติไหมนะครับนี่นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูทางด้านภายในรถกันดีกว่านะครับตัว B นะครับ ตัว B ก็จะเป็นกระจกมือหมุนนะครับ แบบนี้นะครับกุญแจธรรมดา ภายในจะเป็นเบาะหนังสีเทานะครับ อ่า ตัวนี้หกเกียร์นะครับ ลูกค้าจะเป็นหกเกียร์นี่ตัวนี้ก็จะเป็นระบบของเขานะ ตัวเปิดปิดแอร์นะครับ นี่นี่ครับ ตัวเปิดปิดแอร์ปรับปรับความเย็นแอร์หลังนะแอร์ตู้นะครับแอร์พวกนี้นะครับ เรามาปรับตัวนี้ได้เลยนะครับ ดูยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะครับ การใช้งานน้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมปิดก่อนเดี๋ยวเปลืองแบตนะครับ นี่นะครับ ภายในนะครับสวยๆนะครับใหม่ๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นมือกระจกเป็นมือหมุนอยู่นะนิดนึงแต่ไม่ใช่ปัญหานะครับสำหรับรถใช้งานนะครับตัวนี้ไมล์น้อยนะครับ ไมล์หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย เจ็ดสิบเก้ากิโลเท่านั้นเองนะครับไมล์น้อยนะครับตัวนี้ ลูกค้าท่านใดนะครับหารถตู้เย็นนะครับการใช้งานในงานในการใช้งานน้อยๆนะครับสภาพสวยๆนะครับอันนี้คือสภาพยังไม่ล้างนะครับบอกลูกค้าก่อนนะครับถ้าล้างในเลี่ยมกิฟนะครับ รถตู้เย็นค่อนข้างที่หายากนะครับลูกค้าไปออกป้ายแดงก็ รอเป็นเดือนนะครับบางที่ตู้จะได้ตู้กว่าจะได้อะไรครบนะครับ ของผมไม่ต้องรอนะครับได้เลยรถปีใหม่ด้วยนะครับและการใช้งานน้อยรับประกันตัวเครื่องเกียร์อยู่แล้วนะครับไม่ต้องหายห่วงได้เลยนะครับตัวนี้ก็ย้ำนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น Isuzu DMAX หนึ่งจุดเก้า B ปี สองพันสิบเก้า นะครับเป็นรถตู้เย็นนะครับแอร์ของ MPC นะครับตู้ MPC นะครับใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับลูกค้าท่านใดนะครับตามหาอยู่โทรมาเบอร์ผมได้เลยเซลล์นุนะครับศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอง นะครับหรือทัก ไอ ดี ไลน์มาก็ได้ผมส่งอ่า ส่งลิงก์ไว้ให้นะครับทักมาได้เลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเอามีเยอะครับรถตู้เย็นรู้สึกว่าจะเอาเข้ามาหลายคันอยู่นะครับเดี๋ยวเราทยอยทยอยทำคลิปลงนะครับ อืมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ให้ผมนิดนึงนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ